สวัสดีค่ะ Privacy Talk กับ Mayuree นะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ ก็วันนี้อยู่ในช่วงท่องเที่ยวนะคะ ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเชียงรายมาเที่ยวภูชี้ฟ้านะคะ ก็เพื่อนๆเป็นเหมือน Mayuree ไหมคะ เวลาเราซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ เรามักจะจองผ่านเอเจนซี่มากกว่าที่จะจองกับสายการบินโดยตรงนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจองอะค่ะ มันถูกกว่ากัน100 200บางทีเราก็เลือกแล้วถูกไหมคะ เวลาเราจองตั๋วเครื่องบินเขาจะต้องมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเรานะคะเอเจนซี่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเราบ้างนะคะ 1 เรื่องของชื่อนามสกุลที่ต้องตรงกับหน้าพาสปอร์ตหรือตรงกับตัว บัตรประชาชนที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็ตัวของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีการเก็บข้อมูลเราประมาณ 3 เรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทเอเจนซี่จึงทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ตามนิยามของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลตามนิยามของ PDPA มีหน้าที่หลักๆอยู่ 2 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกคือตามมาตรา 23 นะคะ มาตรา 23 คือการประกาศแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบนะคะ ว่าคุณจะเก็บข้อมูลเขาไปทำอะไร คุณจะเก็บเขาไปนานแค่ไหนนะคะ แล้วก็คุณมีมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไร นี่เป็นหน้าที่สำคัญที่จะต้องประกาศแจ้งนะคะ และหน้าที่ตามมาตรา 37 เป็นอีกมาตราหนึ่งที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลต้องปฏิบัติตามนะคะ โดยสำคัญเลยก็คือเรื่องมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ดีเพียงพอนะคะ เวลาเราจองผ่านเอเจนซี่บางครั้งเราก็คุยผ่านอีเมล แต่บางครั้งเราก็คุยผ่านไลน์ซึ่งเวลาถามเรื่องไลน์เนี่ยเขาก็จะขอข้อมูลส่วนบุคคลผ่านไลน์ไป แล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาไปออกเป็น e-ticket กับสายการบินอีกทีนึงนะคะเห็นไหมคะว่าเอเจนซี่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลและไม่ได้มีการประกาศแจ้ง ไม่ได้มีการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ดีพอ นี่คือหนึ่งเรื่องแล้วนะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะ ตัวเอเจนซี่เวลาที่จะออกตั๋วเครื่องบินนะคะเขาจะต้องเอาข้อมูลส่วนบุคคลเราไปคีย์เข้าในระบบของสายการบินนะคะ สายการบินก็เอาข้อมูลเราไปอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นว่าสายการบินก็ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของ Data Subject หรือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอีกหนึ่งรายระหว่างสายการบินกับเอเจนซี่ไม่ได้มีใครทำตามคำสั่งใครนะคะ ในขบวนการของการประมวลผลข้อมูล เพราะฉะนั้นสายการบินก็ทำหน้าที่เป็น Data Controller ด้วยตัวเขาเอง คือเอาข้อมูลไปแล้วไปบริหารจัดการ เวลาที่เราไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เขาก็ต้องใช้ข้อมูลนี้เหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสายการบินก็เป็นอีกหนึ่ง Data Controller Agency ก็เป็นอีกหนึ่ง Data Controller นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษของเมืองนอกมันจะมีคำว่า Joint Data Controller นะคะ แต่ของประเทศไทยไม่มีนิยามตัวนี้ เราขออนุญาตให้เรียกว่าเป็น Separate Data Controller เมื่อเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Separate Data Controller ต่างฝ่ายต่างเป็น Data Controller เป็นผู้ควบคุม ย่อมต้องมีหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายทั้งเอเจนซี่ทั้งสายการบินจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือนโยบายความเป็นส่วนตัวตามมาตรา 23 ให้เราทราบนะคะ โดยส่วนตัว Mayuree ไปเช็คในเว็บไซต์มาแล้วนะคะเอเจนซี่ที่ Mayuree ซื้อไม่มีการประกาศตัวข้อมูลส่วนบุคคลตัวนี้นะคะ ไม่มีการประกาศนะคะ ไม่มีการบอกว่ามาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วพอเราไปเช็คในสายการบิน ปรากฏว่าของสายการบินเนี่ยมีอย่างชัดเจนนะคะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เรามองเห็นว่าในฐานะเราเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลให้ข้อมูลคุณไปแล้ว บางองค์กรไม่ใส่ใจปฏิบัติตามกฎหมาย บางองค์กรไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีกฎหมายตัวนี้แล้วเขาจะ train พนักงานเขายังไงให้เก็บข้อมูลเราให้มีมาตรฐานที่ดีเพียงพอนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงบางอย่างที่จะตามมา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยเรื่องความเสี่ยงเพิ่มให้นะคะ ว่าเราเห็นแล้วมันมีความเสี่ยงเรื่องอะไร แต่ว่าที่หลักๆก็คือ มันทำให้เราผู้เป็นผู้บริโภคด้วยเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยคิดใหม่แล้วว่า เราครั้งถัดไปเราจะจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยเราจะจองผ่านเอเจนซี่หรือเราจะจองกับสายการบินดี เพราะว่าเราเองเราก็มีข้อมูลส่วนบุคคลที่เอาไปให้เขานะคะ ถ้ามันถูกกว่ากันแค่100 200แล้ว มาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมันไม่ได้ดีเท่ากันอย่างเงี้ยท่านต้องชั่งน้ำหนักเอานะคะว่าครั้งถัดไปอ่ะท่านจะทำอย่างไรต่อนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องประเด็นความเสี่ยงในการจองตั๋วเครื่องบินแล้วบริษัทเอเจนซี่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA อาจเกิดการละเมิดต่อความเป็นส่วนตัวของเราได้ยังไงบ้าง วันนี้ก็ขอบคุณนะคะและสวัสดีค่ะ